ถูกใจบวกติดตามเพจนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามด้านบนได้เลยนะครับ นี่ครับ บี ที เอส ดอท คอม นะครับเพื่อนๆ นี่ครับพอเข้ามานะครับเพื่อนๆวิดีโอสอนใช้งานตัวนี้เลยนะครับ ของผมได้สมัครไว้แล้วนะครับ นี่ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่หมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆคำว่าหมวดหมู่เห็นไหมครับ แล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงคำว่านี่นะครับ ถูกใจบวกติดตามเพจนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับอพอเลือกไปบรรทัดที่สองครับ บริการเพื่อนๆเลือกตัวไหนก็ได้ครับ ผมจะเลือกตัวบนสุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ช่องใส่ลิงก์เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเอาเพจมานะครับ ยอดเริ่มประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ คัดลอกลิงก์ไปเลยครับ นี่ครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ครับเพื่อนๆคำว่าลิงก์นะครับ ปริมาณลองให้เพื่อนๆดูที่หนึ่งร้อยคนนะครับ อันนี้จะเป็นงานต่างชาตินะครับเพื่อนๆ ราคาถูกนะครับ นี่ครับสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยทยอยขึ้นรัวๆเลยนะครับ ไวมากนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เนี่ยทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะครบละ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับผู้ติดตามงานต่างชาตินะครับ เพื่อนๆ ราคาถูกมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสำหรับไลค์บวกติดตามเพจนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีเว็บไหนเข้าใหม่นะครับ ตัวไวนะครับ ผมจะรีบมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆทันทีครับ